สบายดี สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหล้าอินดี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง หนุ่มพม่าปากซ่าดูหมิ่นสาวไทยพี่น้องเอ้ย เคสพม่ามาอีกแล้ว เลื่อนไปเลื่อนมาก็เห็นข่าวในช่องข่าวของประเทศไทยเนาะ เห็นหนุ่มพม่า หรือว่าหนุ่มกะเหรี่ยงเนาะ อันนี้ประมาณนี้แหละ อันนั้นไลฟ์สดกลางตลาดเนาะ ว่าสามารถพูดคุยกับหญิงสาวชาวไทยเนาะ อันนี้ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องที่เป็นคนไทย นี่เขาว่า อันหนุ่มกะเหรี่ยงว่ามาจั่งซั้นเนาะ ไลฟ์สดกลางตลาดบางบอนเนาะ เพิ่นว่าสามารถพูดคุยหรือว่าเอาหญิงไทยนี่มาหลับนอนแบบง่ายๆ เพิ่นว่า เพิ่นสิเว้าประมาณนั้นเนาะ เห็นข่าวหลายช่องออกมานำเสนอเนาะ และล่าสุดพี่น้องเอ้ย 2-3 วัน 2 วันคืนหลังเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง โดนตำรวจเรียกเรียบร้อยแล้ว เข้าไปมอบตัวอยู่ สน. บางขุนเทียนบ่ หรือหยังจักอย่างนี่แหละ ตม. จักอย่างนี่แหละ โดนเรียบร้อย แถมยังบ่มีบัตรอนุญาตทำงานอีกพี่น้องเอ้ย หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ เนาะ เจ้าอยู่ซื่อๆ ก็ดีแล้ว ผู้บ่าวเอ้ย อันนี้หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ เลย น่าจะโดนอีกหนึ่งกระทงเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง บัตรเวิร์กเพอร์มิทบ่มีเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดให้ศักดิ์ศรีของผู้หญิง พี่น้องชาวไทยเสื่อมเสียเนาะ ออกมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ ไลฟ์สดกลางตลาดบางบอนเนาะพี่น้อง อันนี้ในความคิดของบ่าวหล้าว่า อันนี้ก็จักสิเป็นความบ้าหรือความฮึกเหิมอิหยังก็บ่ฮู้ของหนุ่มกะเหรี่ยงผู้นี้เนาะ ความฮึกเหิมในที่นี้ก็คือตลาดบางบอนนั่น หนุ่มพม่านี่ คนแรงงานพม่านี่ โอ้ หลายพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่นั่นแหละ บ่าวหล้าก็เคยไปอยู่อาศัยอยู่ เกือบปีพู้นแล้วเนาะ เป็นปีพู้นละย้อน พม่าหลาย เปิดของ เปิดร้านของ ร้านค้านี่ โอ้ หลายพี่น้อง บ่าวหล้าเคยไปอยู่มาแล้ว แล้วหนุ่มพม่าคนนี้ก็ออกมาไลฟ์สดว่าซั่นซะ ชักชวนชาวเมียนมาว่า พูดคุยกับหญิงไทยนี่ เอาไปหลับนอนได้สบายๆ เนาะ เพิ่นว่าจั่งซั้น ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของผู้หญิงไทยเนาะ อันนี้ก็โดนแล้วเนาะ โซเชียล ว้าย แป๊บเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย โดนรวบส่งกลับบ้าน หรือว่าสิดำเนินคดีอยู่ในประเทศไทย อันนี้ก็ต้องรอติดตามเนาะพี่น้องเนาะ แต่เชื่อว่าโดนแน่ๆ แล้ว อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะพี่น้อง เฮามาอาศัยประเทศเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดให้เขาเจ้าเดือดร้อน เฮ็ดให้เขาเจ้าเสื่อมเสียเนาะ ไปเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาอยู่ทำมาหากินนี่สะดวกสบายพอแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาบ่แม่นเจ้าของประเทศเนาะ เฮาเป็นผู้อาศัย แถมเจ้าของก็มาแบบผิดกฎหมายอีกพี่น้อง บ่ได้ถูกกฎหมาย ຮຽບຮ້ອຍ โดน ເຄສພະມ້ານີ້ອາດຈະເປັນຫຼາຍເລື່ອງແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບແຮງງານມຽນມາກໍຝາກເຖິງເນາະ ຝາກເຖິງແຮງງານມຽນມາ ຊຸມເຈົ້າມາຢູ່ປະເທດໄທກໍຢ່າຊິຮຶກເຫີມຫຼາຍ ເຫັນວ່າຄົນເຈົ້າຫຼາຍເນາະ ຄົນເຈົ້າຫຼາຍເດ້ ຄົນມຽນມາເດ້ ມາເຮັດງານໃນປະເທດໄທນີ້ ໂອ້ ລ້ານກວ່າຄົນພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍ ກໍຢ່າຊິຮຶກເຫີມຫຼາຍ ເກີນໜ້າເກີນຕາເຈົ້າຂອງປະເທດເນາະ ຢ່າງປະເທດໄທນີ້ກໍ ມັນກໍເກີນໄປຫັ້ນນະ. ມັນຈະເຮັດໃຫ້ແຮງງານຜູ້ທີ່ບໍ່ກ່ຽວຂ້ອງນະ ມັນເດືອດຮ້ອນໄປນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ່າງຂ້ອຍເປັນຄົນລາວ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າອີ່ຫຍັງເສື່ອມເສຍໃຫ້ກັບປະເທດໄທນະ ເຮົາກໍຢູ່ແບບພີ່ແບບນ້ອງ ຫາທຳງານຫາເงิນສົ່ງກັບບ້ານແຄ່ນັ້ນເນາະ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງອີ່ຫຍັງມາກມາຍດອກ. ອັນນີ້ຢູ່ແບບນັ້ນມັນກໍລຳບາກເຈົ້າຂອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ຊື່ບໍ່ເປັນເນາະ. ເອົາ ກໍເອົາຂ່າວສານມາຝາກພີ່ຝາກນ້ອງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຫຼ້າອິນດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສອງຝັ່ງໄທລາວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.